ยาว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวพัดลมนะคะ ซื้อพัดลมมาใหม่ ก็เลยจะมา จะไปถ่ายวิดีโอรีวิวเลย มันก็ใช่เรื่องใช่ไหม ถ่ายทอดสดไปเลย ง่ายดี ซื้อพัดลมมาใหม่ก็เลยจะรีวิว ถ้าเกิดเขาบอกว่ามันเสียเราก็จะได้ส่งคลิปเนี่ยให้เขาดูไปด้วยเลย ง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะห่อมาข้างนอกแบบนี้นะ จะเป็นการแตกนะ การกระแทกข้างนอก ห่อข้างนอก เนี่ย เพิ่งวิ่งไปเอามาจากบ้าน จะเป็นพัดลม 16 นิ้ว แต่ไม่รู้ว่าสภาพข้างในเป็นยังไงนะ ยังไม่ได้ดูนะ เปิดดูก่อนนะ นี่ ยังถ่ายทอด ขอบคุณหนึ่งกำลังใจ ถ่ายทอดได้อยู่แสดงว่าเสียงเพลงไม่ได้เข้า อ๋อ มันจะมาเป็นชิ้นส่วนยังไม่ได้ประกอบเลยทุกคน นี่ เขาจะมาแบบนี้นะ แต่ว่า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขานะ เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะ ขา นี่ตัวขาตัวตั้งนะ ขาไว้ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นตัวตะแกรงสองอันข้างหลังข้างหน้า บางมาก บางมาก แล้วก็นี่จะเป็นตัวใบพัด ใบพัดนี่เป็นพลาสติกนะ พลาสติก ก็สมราคานะ200 กว่าบาทนะ แบบนี้ หักได้ แล้วก็
ต้องมี
จะเป็นตัวนี้ตัวครอบเนาะ ตัวครอบ ครอบพัดลม ครอบพัดลม ค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วเหรอ มารีวิวพัดลม เนี่ยก็จะเป็นไอ้ตัวข้างหน้าที่จะมาใส่กับตัวครอบ ครอบที่ก็ใส่อันนี้มา เนี่ย ทำไมตื่นเช้าจังอะ กี่โมงแล้วทางนู้น ก็จะเป็นใบรับประกันนะคะ อันนี้ก็คือจะได้มาเท่านี้นะ อุ้ย ถ้าเสียก็คือเสียนะ เสียก็คือมาแบบนี้เลยนะ ถ้าไม่ติดอะนะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะคะ เปิด <laughs> เม้นได้นะ เพราะว่ามองไม่เห็นว่าใครเข้ามา ไม่ได้ใส่แว่น ต้องเม้นอะถึงที่มองเห็นว่าใครเข้ามา เข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยนะ แชร์ได้ก็ดีนะ แต่เข้ามาแล้วอ่ะ เจอไหม แต่เปิดนะ นี่ ก็จะเป็นตัว อันนี้หมุนออกเนาะหมุนออก นี่ก็จะเป็นถุงครอบ ตัวก็จะประมาณนี้นะ เล็กๆ สีสันสดใสก็จะเป็นแบบ ตัวเปิด3ระดับ อะไรประมาณเนี้ย อันนี้จะเอาเท่าไหร่ นี่เอาเท่าไหร่ อันนี้คือปิด 10 20 เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็1 2 3ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้2ล็อก ก็คือ3ระดับ ความ เนี่ย ความแรงได้3ระดับ ได้ประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ประกอบ ให้ดูว่ามันมาแบบนี้นะ ขอบคุณ7ล้านดวงใจ <laughs> เข้ามา ทุกคนเข้ามาดูแต่ว่า ไม่เม้นไม่รู้นะว่าใครมา แต่เห็นอลินเข้ามาเลย อลินเข้ามาได้ไงตื่นแล้วเหรอ ตอนนี้ประเทศอังกฤษกี่โมงแล้วอ่ะ ใส่ยังไง ปึ๊บ ใส่เองได้นะ ลูกไม่อยู่ก็ใส่ได้นะ ใส่แว่นก่อนนะ มองไม่เห็นจริงๆ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ มองไม่เห็น นี่ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะหมุนออกนะคะ ออก หมุนออกแล้วก็ใส่เหรอ ใส่ตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ ใส่ยังไงอะ ใช่ไหม อย่างนี้ เดี๋ยวจะเอากล้องลงให้เห็น เดี๋ยว เห็นแล้วก็จะหล่น ก็จะหล่น นี่ ของฟรี ของฟรี ไม่ได้ซื้อเองแล้วของฟรี อ้าว ทำไมมันไม่ตรง นี่นะ ใส่ได้แล้ว แต่มันบางมากเลย นี่ แน่นแล้ว อันนี้คือแน่นแล้ว นี่ ประมาณนี้ละค่ะ แล้วอันนี้ใส่ตัวไหนนี่ มันต้องทำจนเสร็จนะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าของเขาเสียไหม เนี่ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ซึบ ว้าว เอา ของถูกอะของถูก มันน่าจะสมราคามันแหละเนาะ อันนี้ใส่ได้ไหม ตรงนี้เลยเหรอ ต้องหมุนอันนี้ลงสิ เอาลงข้างล่าง ทำยังไม่เป็นเลย ข้างบนแบบนี้ป่ะ แบบนี้ อึ๊บ มันบางมากๆ บางมากๆ แล้วก็ เนี่ย มันจะอยู่ไหม นี่ แล้วทีนี้ก็หมุนน็อตเข้าเหรอ หมุนน็อตเข้า หมุนยังไงมันอยู่ข้าง ตายแล้ว ใช่ไหม ทดลอง test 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 ดูก่อน test ดูก่อน นี่ เดี๋ยวทดลองดูก่อนนะ ว่ามันใช้ได้ไหมนะ ปึ๊บ โอ้ยปลั๊กเนี่ย นี่ เปิดดูก่อน วิติด ติดจริงๆด้วย <laughs> ไม่พัง ใช้ได้นะคะ นี่ โอเคอยู่นะ อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแต่เหมือนเขย่าแรงมาก แต่มันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแหละ200กว่าบาทเนาะใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ จบการรีวิว เอาที่หิ้วไปไว้ไหน ไม่มีที่หิ้วด้วย ที่จริงมันต้องมีที่หิ้วอย่างนี้ใช่ไหมมันไม่มี มันไม่มี เนี่ย นี่มีก็ต้องจับอย่างเงี้ย เนี่ย ใช้ได้แล้วเขาก็จะมีตัวปรับระดับตรงเนี้ย10 20 30อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ10ใช้ได้ใช้ได้ ไม่พัง โอเค <laughs> ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณนะคะ ไปนอนต่อได้แล้วไปประเทศอังกฤษมันยังไม่นั่นหรอก <laughs> มันยังไม่เช้าไปนอนเลย ขอบคุณที่มาให้รบกวน <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ ยังอยู่รอบที่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> นี่เสร็จแล้ว หาที่ตั้งหาที่ตั้ง ที่นั่งประจำการนะคะ เสร็จแล้วมาดูพัดลมเสร็จแล้วเนาะ ดูพัดลมเสร็จแล้วก็จะหันให้ดูใหม่ <laughs> ทีนี้ วันนี้ก็พอได้นะทุกคนขายข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ ใช้ได้นะ ไหนๆก็รีวิวแล้วใช่ไหม เออ ไหนก็รีวิวแล้วพัดลมไม่พังใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ นี่นะคะ สวยๆ น่ากินอร่อยด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นร้านเรา เบอร์โทรจ้า เบอร์โทร นี่เลย กินไม่กินไม่ว่าขอแค่โอนมาก็พอนะคะ โอนมาก็พอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำซุป นะหม้อน้ำซุปร้อนๆนี่ ข้างๆเป็นร้านตำสั่ง ร้านตำสั่งหันมาทางนี้เป็นร้านกาแฟจ้า ขายดีมากๆ ตรงนี้ แล้วก็กลับมาที่ หน้าแม่ค้าจ้ะ เอา ใส่แล้วดีนะ มันไม่เหมือนใส่ตัวเอง ก็ว่าอยู่ ใส่อะไรไม่ครบ ใส่อะไรไม่ครบทุกคน แล้วจะบอกว่าของเขาไม่ดีดีนะ มันไม่กระเด็นใส่หน้านะเดี๋ยวออกกันออกกัน ออกกันนะ นี่ ใส่อะไรไม่ครบ โอ้ เป็นได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ ใช้ได้แล้วจ้า รีวิวพัดลม200กว่าบาทนะคะ <laughs> ใช้ได้ค่ะ โอเคเลย ใครจะสั่งซื้อก็ได้นะ ขอแค่มีตังค์ นี่ มันก็หลุดมาแต่เราแค่หมุนให้มันแน่น อ๋อ เขามีที่ไขควงหมุนเรามีไขควง เรามีไขควง นั่งเล่นว่างๆตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าก็นั่งเล่นก่อน ไลฟ์ไปเรื่อยๆกันเนาะ ถ้าไม่เม้นไม่เห็นนะไม่เห็นนะว่าใครมาบอกให้ ขนาดเม้นยังมองไม่เห็นเลย ไม่ได้ใส่แว่น ไม่นานหรอกรีวิวเสร็จก็ลงเพราะว่าจะได้โอนเงิน ให้ค่าไก่ เสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหม คราวนี้เสร็จจริงๆ แล้วเกิดมันกระเด็นก็จะหาว่า อันนี้จะมีประจำเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานต้องมีอันเนี้ยประจำเวลาของเขาพังของเขาเสีย เราก็จะซ่อม นี่นะ หมุนเข้า หมุนเอง ใช้ได้ค่ะใช้ได้ แต่ว่าจะเอาไปเปิดทั้งคืนแบบที่บ้านไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้หรอก เพราะว่า มอเตอร์ไม่น่าจะไหว ได้นิดๆหน่อยๆน่ะมันก็คือใช้ไม่เยอะ ถ้าใช้เยอะๆไม่น่าจะได้ มอเตอร์น่าจะไหม้ ใช้ได้แล้วแน่นแล้ว โอเคทำเองได้ สวยด้วยไม่ต้องรอลูก เนี่ยค่ะใช้ได้เลย จบการรีวิวจ้าบ๊ายบายทุกคน <laughs> บ๊ายบายนะ